สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องชาวลาว ลูกชายมายามแต่ประเทศญี่ปุ่นเด้อ นึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวให้กิน ตำบักหุ่งให้กินเจ้าตัว อ้ายมาแต่ประเทศญี่ปุ่นมายามอยู่สหรัฐอเมริกา เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินตำบักหุ่งนึ่งข้าวเหนียวบ้านเฮา โพด กินเป็นบ่ล่ะ ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง นี่อีแม่สิเอาให้เพิ่นเบิ่งตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง ลูกมายาม เพิ่นบ่อยากกินหยัง อยากกินตำบักหุ่งกับปิ้งไก่ว่าซั่น นึ่งข้าวเหนียวพร้อม ฮ้อนๆ มาเด้อกินนำกันพี่น้องเอ้ย เว้าแท้แหม เว้าภาษาลาว เว้าหยังก็เว้า
มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ เว้าแต่มาเด้อ มาเด้ออย่างเดียวบ่ ฮะ เว้าอีหยังเป็นอีกเด้ ฮะ แซ่บบ่ อาหารแม่น่ะ อีบึ้งเด้ เออ แซ่บอยู่บ่ おいしい。 全部で食べて。 อาหารอีแม่น่ะกินหยังก็แซ่บ นึ่งข้าวเหนียว ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่สู่เพิ่นกินมื้อนี้น่ะ มันมายามแต่ประเทศญี่ปุ่นพุ้น 3 เดือนกลับว่าซั่น อยู่รัฐจอร์เจีย พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินอาหารลาวโดนละอีแม่ว่าซั่น เฮ็ดตำบักหุ่งปิ้งไก่ให้เฮากินแด่ว่าซั่น เป็นตาแซ่บ โดนละ ลูกมาจึงได้เฮ็ด กินผู้เดียวก็บ่แซ่บพี่น้อง มาเด้อกินนำกันพี่น้องชาวลาว ตำบ่เผ็ดปานใด อ้ายกินเผ็ดบ่ได้เด้ ผู้ใดอยากเป็นลูกใภ้มาเด้อ ชาวลาวพี่น้อง ชาวไทยคือกัน <laughs> ผู้ใดเป็นลูกใภ้มาเด้อ ลูกชายข่อยยังบ่ได้มีเมียเด้
Facebook のね。やる？ Facebook で。
ลูกชายข่อยบ่ทันได้มีเมียเด้
Facebook でやる？
うん。後で。食べて終わったら。
お前もちゃんと入っていいじゃない、カメラ。お母さんもおばあちゃんだから、カメラ入ったらちょっとまずいじゃん。食べて。
うん。
แซ่บบ่
うん。
あんまり辛くないでしょ。
うん。
ตำบ่เผ็ดเด้เพิ่นกินเผ็ดนำบ่ได้ อาหารบ้านเฮา
で、俺のストップね。
โดนๆกินเทื่อนึง
ストップ。
อืม。